ดูอะไรก็ดูเขาขิงเราไปหมดไม่รู้ ความโบ๊ะบะของเขาคือแบบ ปายมีความงอแงทุกคนเวลาให้ทำอะไรแบบเนี้ย มัน ผู้หญิงอะทุกคนมันมีความงอแงมันมีความงองแงงงองแงงอะไรอย่างเงี้ยแล้วนุกเขาก็จะรู้อะเขาก็จะแบบ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ เขารู้กันแล้วแบบว่า เขาน่ารักอะเขางอแงงองแงงแล้ว อะไรมันจะเข้ากันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าขนาดนั้น จิขิงเรามี แท็กทีมมีนู่นมีนั่น มี FC เท่านั้นที่เข้าใจ <laughs> มี FC เท่านั้นที่ว่าขิงมีแต่พวกเราเท่านั้นที่ดูออก ก็ไม่รู้สินะก็ไม่รู้สินะทุกคนคิดเหมือนบุ๋มไหม ทุกคนว่านุกขิงไหม ทำไมบุ๋มมีความรู้สึกว่านุกขิงเราอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าแต่ปายอ่ะเขาจะสไตล์นั้นอยู่แล้วเขาเก็บทรงอยู่แล้วแล้วเขาจะมีความงอแง อะไรผมพูดไปแล้วว่า คำคมก็มาไง ผมพูดไปแล้วอ่ะมีความงอแงอ่ะ คือมันมีแต่ผู้หญิงเท่านั้นแหละที่งอแง แล้วเวลาเขางอแงเขาจะงอแงเวลาที่อยู่กับนุกเท่านั้นนะ ไม่รู้ทุกคนสังเกตดูสิ บุ๋มมีความรู้สึกว่าเวลาเขางอแงมันดูไม่ยาก <laughs> มันดูไม่ยากจะจับผิดเหรอ จับผิดแล้วหนึ่งบุ๋มเนี่ยเอาจริงนะทุกคนว่าไหม ไอ้คนนึงก็ขิงอีกคนก็งอแงอะไรอย่างเงี้ยจะงอแงเวลาที่อยู่กับเพื่อนอีกคนก็จะขิงเวลาที่อยู่กับเพื่อน มี FC เท่านั้น ที่รู้มีชิปคู่เท่านั้นที่เข้าใจ ไม่รู้ว่า อีนี่หมดอะนับหมด นับหมดจ้าทำอะไรฉันนับหมด
อะไรก็หลอกได้แต่หลอกให้จุดจุดจุด
จุดเราก็เติมคำในช่องว่างด้วย
อ่ะ
หลอกให้อะไร
โอเค อ่ะ
อย่าซ้ำ
คือสักพักเป็นอย่างนี้เลย
เอายังเอายัง
อันนี้มันน้องไม่ต้องจุดจุดจุดน้องพูดเลย
ใช่5 4 3 2 ไป
ฮาโลวีนอ่ะหลอกอะไรก็หลอกได้แต่อย่าหลอกให้เรารัก เจอครั้งเดียวได้ปะ
ผมตอบไปแล้วอ่ะ
อีกรอบ
หลอกอะไรก็หลอกได้แต่อย่าหลอกว่ารักเราเลยครับ
อีกข้อหนึ่งไหมอีก
โคตรเป๊ะว่ะ
โอเค
เราสองคนเป๊ะมาก
ผมว่าแล้วต้องตอบแบบนี้
ฮาโลวีนอ่ะ หลอกอะไรก็หลอกได้แต่อย่ามาหลอกยืมตังค์เราได้ปะ
ฮาโลวีนอ่ะ หลอกอะไรก็หลอกได้แต่อย่าหลอกว่าเลขนี้เด็ดได้หรือเปล่า
มันอึ้งอะไรขนาดนี้ก่อนวันนี้มันมีความสุขนะมันอึ้งกันสุดๆเลยเราสองคน
ครับ ได้ครับ
ได้ครับ
อ่ะยังไงเดี๋ยวแฟนๆ จะได้ติดตามนุ๊กปายยังไงบ้างหลังจากนี้อัปเดตกันหน่อยนิดนึงครับ
ฝากช่องทางการติดตามแล้วกันครับผมไม่ว่าจะเป็นคิวงานหรือว่าเป็นงานต่างๆ
ครับ
อยู่ที่ IG cnp_Oreo แล้วก็อัปเดตงานที่ Facebook ป๊ายปายโอริโอ้ครับ
ครับของนุกก็อยู่ใน IG นะฮะ nook.thanadon ครับแล้วก็ Facebook นะฮะนุกธนดลเป็นภาษาไทยเลยครับฝากด้วยนะครับ
แฟนๆทักมาคุยกันได้แต่ห้ามยืมเงิน
ได้ครับห้ามยืมเงินทักมาได้ห้ามยืมเงิน
ทักมาคุยกันได้ทุกคนครับ แต่ไม่ตอบ
ทำไมคุณพูดอย่างนี้
ตอบเหรอ
ไม่
ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักตอนเต้นอย่างนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ไหนลองร้องไปด้วยกันสักรอบหนึงได้ไหมฮะ เจ็บเมื่อไรก็
โทรมานะโทรมา
ไปฟังเพลงนี้กันครับ
ขอเบอร์
เอาเลย
เออ